สำหรับมื้อนี้นะครับ ผมก็มีโอกาสพาพ่อพี่น้องมาเที่ยว จังหวัดนครพนมอีกเทื่อนึงนะครับ มาชม อ่าบรรยากาศริมฝั่งโขงนะครับนี่ครับ นี่คือ ลานพนมนาคานะครับนี่ครับ นี่ครับ สวยงามนะครับ อ่า นี่เป็นลานพนมนาคาทางพุ่นก็จะเป็น หูปพญานาคนะครับหูปหัวพญานาคนะครับเป็นสร้างไว้นะครับ ของพญานาคพ่นน้ำนะครับ เดี๋ยวผมจะพาย่างเข้าไปชมเบิ่งนะครับ เอิ่นว่า พญาศรีสัตนาคราชนะครับนะครับ ผมไปเบิ่งวิวบรรยากาศน้ำโขงไปน้ำนะครับนะครับ มื้อนี้มีโอกาสได้มาเที่ยวจังหวัดนครพนมนะครับก็เลยเก็บภาพบรรยากาศนะครับมื้อนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ คนก็จะมาเที่ยวหลายแหน่จังหน่อยนะครับ นี่ครับ นี่คือบรรยากาศริมฝั่งโขงนะครับ ฝั่งทางนั้นก็จะเป็นเมืองท่าแขกนะครับ เมืองท่าแขกแขวงคำม่วนนะครับ ที่ผมข้ามไปเที่ยวอยู่เรื่อยนะครับ นะครับ ชมบรรยากาศ คนมาเที่ยวมื้อนี้นะครับ นี่ครับ นี่คือ ลานพญาศรีสัตนาคราชนะครับ ทั้งนี้เพิ่นกะ ทำพิธีบวงสรวงนะครับเพิ่งเสร็จนะครับนี่ครับ ครับ ทำพิธีบวงสรวงเพิ่งเสร็จนะครับ ผู้ใดตาดีได้ตาลายเสียนะครับ ส่องหาเอานะครับ เด็กเด็ดเด็กดีนะครับนี่ครับ
ดูข้างบนหรือยังไงดูข้างบนลงมาเหรือคะ
ครับ นี่ครับ อ้าวนี่ละครับโอ้ย ไอ เอฟ ซี ท่านใดก็ อยากเบิ่งตัวเลขอะเบิ่งเอาเด้อครับเด้อ นี่ในภาพเมื่อกี้นี่แหละครับ นี่คือบรรยากาศนะครับ คนมานะครับ ช่วงวันหยุดนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะพา ไปชมใกล้ๆนะครับ
มาพี่มาพี่มามาเร็วใส่ละเกือบเนี่ย
นี่ครับ นี่คือ พญาศรีสัตนาคราชนะครับ นี่ครับ พญาศรีสัตนาคราชนะครับ สูงใหญ่นะครับนี่ครับ
เอ้ยอย่าบอกให้ไปหาลอตเตอรี่
บรรยากาศ ข้างในก็มีนะครับเดี๋ยวพาเข้าไปชมนะครับ นี่ครับบรรยากาศข้างในก็มี อ่าสิ่ง ให้สักการะบูชานะครับนี่ครับ นี่ครับ นี่คือบริเวณ ข้างในนะครับ ใต้องค์พญาศรีสัตนาคราชนะครับ ครับ ทางนี้ก็คือวิวแม่น้ำโขงนะครับนี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะพาเราลงไป เลาะชม ทางใต้นะครับไปชมตลาดนะครับ จะมีตลาดมีร้านค้าอยู่ อยู่ชั้นล่างนะครับ บรรยากาศ วิวริมน้ำโขงนะครับสิมีเรือสำราญนะครับ ให้นักท่องเที่ยวสำหรับ อ่าเช่าหรือว่าเหมาลำท่องเที่ยวนะครับพาล่องน้ำโขงนะครับ มาทางนี้นะครับทางล่างลงมานะครับ ก็สิมี ร้านอาหารร้านขายของนะครับ นี่ครับ ถ้าผู้ใดที่ยังบ่เคยมาเที่ยว จังหวัดนครพนมก็อยากให้มาเห็นมาชมนะครับนี่ครับ มีร้านค้า ว่าจะเป็นเสื้อผ้านะครับ ร้านขายกาแฟ นะครับมีนะครับ จะมีโต๊ะให้นั่งอยู่ริมโขงนะครับ ชมบรรยากาศไปพร้อมนะครับ ร้านเครื่องประดับว่าจะเป็นแว่นตานะครับนี่ครับ มีหลายอันหลายอย่างนะครับ นะครับ ร้านขายผ้าถุงผ้าซิ่นนะครับ จากฝั่งลาวก็มีนะครับ นะครับผ้าไทยผ้าลาวมีเบิดนะครับ นี่ก็ร้าน นมร้านกาแฟร้านโกโก้นะครับ นี่ครับมีโต๊ะให้นั่ง กินแล้วก็นั่งชมวิวบรรยากาศริมน้ำโขงนะครับ มีร้านค้าร้านร่วงหลายนะครับทางนี้ก็มีนะครับนี่ครับ ร้านค้าร้านขาย อยู่ นี่ครับใต้ล้านนี่แหละครับใต้ล้านพญาพญา ศรีสัตนคราชนะครับใต้ล้านเนี่ย ใต้ล้านพนมนาคาเนี่ยครับ สิมีร้านค้านะครับ ผู้ใดมาเที่ยวก็ลงมา ย่างมาเลาะมาชมได้นะครับนี่ครับวิวบรรยากาศข้างริมน้ำโขงนะครับ นี่ครับ บรรยากาศสวยงามนะครับ มีเรือโดยสารเรือข้ามฟาก นะครับ ทางนี้ก็จะเป็น ร้านขายเครื่องดื่มนะครับขนม นะครับ อ่ะผมไปชมบรรยากาศนะครับ วันนี้มีโอกาสได้มาเที่ยวจังหวัดนครพนมแล้วก็ รีวิวบรรยากาศ อ่าบริเวณลาน ศรีสัตนคราชแล้วก็ลานค้านะครับ อยู่ข้างล่างนะครับ มีคนมานั่งชมวิวนะครับร้านค้านะครับมี น้ำเครื่องดื่มต่างๆนะครับ ขนมมีนะครับ ก็จะเป็นเสื้อผ้านะครับ สัญลักษณ์นครพนมนะครับนะครับ
ไซส์ L ใช่ไหมคะ
นี่ครับ
S เอ่อ M ดูหน่อยค่ะ
มีราคากับมีนะครับร้อยร้อยห้าสิบมีนะครับ กับเสื้อผ้าสัญลักษณ์ของจังหวัดนครพนมนะครับผู้ใดมาแล้วอยากซื้อไปเป็นที่ระลึกก็ได้นะครับนะครับ ทางนี้ก็เป็นของเล่นเล็กน้อยนะครับ ครับนี่ก็วิวบรรยากาศน้ำโขงนะครับ ครับ นี่ร้านค้านะครับ นี่นะครับคือบรรยากาศนะครับ ใต้ลานพนมนาคานะครับนี่ นี่ห้องน้ำบริการนะครับ ครับ ครั้งละสามบาทสามบาทนะครับบ่แพงนะครับค่าห้องน้ำ นะครับเอาบาทเดี๋ยวผมสิพาขึ้นไปทางเทิงนะครับขึ้นไปทางเทิงลาน พนม ลานพนมนาคานะครับ นี่ครับ นี่ครับบรรยากาศสวยงามครับ ริมฝั่ง จังหวัดนครพนมนะครับผู้ใดยังไม่เคยมาก็อยากให้มาเที่ยวนะครับ มาเที่ยวมาชมนะครับนี่ครับ ผมก็จะพาขึ้นมาลานทั้งเทิงอีกนะครับ นี่ครับ นี่ รูปปั้น
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะ
ผีตาโขนนะครับ
วันนี้นะคะ เวลาออกกี่โมง สิบหกนาฬิกาบอกไม่มีเที่ยวนะคะ คือ
นี่คือ
คือ เต็มแล้วออกเลยนะคะรถนำเที่ยวของทางคณะเทศบาลเมืองนครพนมนะคะ
บรรยากาศนะครับ ริมฝั่งน้ำโขงนะครับจังหวัดนครพนมนะครับ
เที่ยวชมจังหวัดนครพนมของเราในเขตเทศบาลเมืองนะคะถนน
ลาน
ถนนเส้นริมโขงเลียบยาวนะคะ
พนมนาคาหรือว่าลาน
แล้วก็ไปกราบไหว้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดนครพนมของเรานะคะ
ศรีสัตนาคราชนะครับ
สามารถขึ้นรถได้เลยนะคะมีค่าบริการท่านละสิบบาทนะคะถูกที่สุดในโลกเลยค่ะ
มีสถานที่ท่องเที่ยว ย่างเล่นย่างชมนะครับ อากาศช่วงแรงๆนะครับก็จะมีคนมาเที่ยวมาชมมาเล่น
แต่เวลาสี่สิบห้านาทีนะคะชมเมืองนครพนมของเราและไปกราบไหว้สักการะ
นี่ครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามาชมแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ
พระพุทธมหามุนีศรีพนมนาคนะคะเป็นพระนาคปกประดิษฐานอยู่ริมโขง
กดซับสไครบ์แล้วก็กดกระดิ่งให้น้ำด้วยครับเด้อเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อไปนะครับ
ที่ริมเขื่อนนะริมโขงหน้าวัดพระอินทร์แปงนะคะอย่าเสียดายเวลาเด้อค่ะเด้อสี่สิบห้านาทีชมเมืองนครพนม
นี่ครับ
เออไปไวไปไวสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดนครพนมของเฮานะคะ
มี ตะลงตะลีมีขายนะครับ
แล้วก็ไปพิพิธภัณฑ์เสร็จแล้วนะคะจากหน้าวัดอินแปงนะคะจะไปพิพิธภัณฑ์หลวงปู่จันทร์เขมิโยนะคะ
ครับ คือลาน พนมนาคานี่นะครับ ครับ
พิพิธภัณฑ์หลวงปู่จันทร์เขมิโยนะคะเสร็จแล้วก็จะไปนะคะศาลหลักเมืองนะคะ
นี่ร้านค้า ช่วงแรงๆก็จะมีพ่อค้าแม่ค้ามาขายของหลายนะครับ
ไปกราบไหว้ศาลหลักเมืองพ่อหลักเมืองของจังหวัดนครพนมของเรานะคะผู้ที่ปกปักรักษาเป็นเสาหลักเสาบ้านเสาเมือง
สำหรับวันหยุดวันเสาร์อาทิตย์ ครับ นี่คือลาน
ของจังหวัดนครพนมนะคะ
พนมนาคาหรือว่าลาน
เสร็จแล้วก็จะไปโบสถ์คริสตจักรนครินทร์อันนานะคะแล้วก็ลงมาอีกนะคะจะเป็นจวนผู้ว่านะคะ
ศรีสัตนาคราชนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามาชมแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
พิพิธภัณฑ์จวนผู้ว่าหลังเดิมนะคะซึ่งมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์
กดซับสไครบ์ นะครับแล้วก็กดกระดิ่งให้น้ำด้วยครับเด้อเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อไปนะครับ
ของจังหวัดนครพนมของเราเป็นอย่างมากนะคะ
นี่คือบรรยากาศช่วงแรงๆนะครับ บริเวณลานศรีสัตนาคราชนะครับศรีสัตนาคราช จังหวัดนครพนมนะครับ บริเวณลานนี้นะครับคนก็สิมาเที่ยวเล่นนะครับยามมื้อแลง เอ่อริมน้ำโขงนะครับ นี่ครับ บรรยากาศสวยงามนะครับ น้ำโขงก็ใสนะครับเดี๋ยวนี้บ่ขุ่นคือเก่าแล้วนะครับ ฝั่งนั้นก็จะเป็นเมืองท่าแขกนะครับ แขวงคำม่วนนะครับ นี่ครับบรรยากาศยามแลงๆนะครับ ก็จะมีคนมาเที่ยว มาชมวิวนะครับ นี่ครับ มีพ่อค้า แม่ค้านะครับ ขายลอตเตอรี่ขายขนมขายไอศครีมนะครับนี่ครับ บริเวณ นี่นะครับ ช่วงแลงๆนะครับมื้อนี้วันอาทิตย์ก็จะมี ตลาดถนนคนเดินนะครับ อยู่ถนนเส้นนี้นะครับถนนเส้น ติดกับน้ำโขงเนี่ยนะครับ นี่คือให้ชมบรรยากาศนะครับ บริเวณ ลานพญานาคนะครับบริเวณ ข้างริมน้ำโขงนะครับของจังหวัดนครพนม ผู้ใดบ่เคยมาเที่ยวก็อยากให้มาเที่ยวมาชมนะครับเพิ่นสร้างได้สวยงามมากนะครับ สถานที่ท่องเที่ยว ให้คนเที่ยวชมเที่ยวเล่นนะครับ ลานพนมนาคานะครับมันก็ได้ นะครับ ค่ำมากก็จะมีพ่อค้าแม่ค้ามานะครับช่วงวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับก็จะเป็นตลาดถนนคนเดินนะครับนี่ครับ นี่ครับ ชมบรรยากาศนะครับค่ำแลงๆนะครับ นะครับบรรยากาศนะครับ สวยงามมากนะครับนี่ครับ ผู้ใดยังบ่เคยมาเที่ยวก็อยากมาเที่ยวนะครับนครพนมนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวริมน้ำโขงนะครับ สวยงาม มีลานถนนคนเดิน ลาน ศรีสัตนคราชนะครับ บรรยากาศยามแลงนะครับ บรรยากาศดีครับครับ แดดลมลมตกอย่างนี้นะครับ เหมาะแก่การมานั่ง เล่นมายืนชมวิวทิวทัศน์นะครับน้ำโขงนะครับ มีรูปการ์ตูนนะครับ ให้เด็กน้อยให้ลูกๆหลานๆเดี๋ยวมาถ่ายรูปกันนะครับ นะครับ นี่คือบรรยากาศ ริมน้ำโขงนะครับ ของจังหวัดนครพนม แรงๆค่ำๆนะครับก็จะมีตลาด ถนนคนเดินนะครับนะครับ ครับ สร้างได้สวยงามมากนะครับ ที่มีเรือสำราญนะครับ ครับ เรือท่องเที่ยวนะครับ ไว้คอยบริการ นักท่องเที่ยว ครับ พาลูกพาหลานมาเที่ยวกันนะครับนะครับ มีลูกเสือ รูปปั้นเสือนะครับ นะครับ ลานกันเกล้า ครับ สุดเขตแดนสยามนะครับ เมืองนครพนมเมืองท่าแขก ครับ สุดเขตประเทศไทยนะครับอยู่ตรงที่นครพนมนะครับ ต่อไปทางพุ่นกับเมืองท่าแขกนะครับของสปป.ลาว ครับ เอา สำหรับท่านใดที่เข้ามาชมแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งให้นำเด้อครับเด้อ เพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปต่อไปนะครับ